เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพังงาระบุ มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามายังจังหวัดพังงาเพิ่มขึ้นร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดหกห้า รายได้หมุนเวียนจากการท่องเที่ยวกว่า สองพันหกร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทนายอะมาน มัดอดัม ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานพังงากล่าวว่า ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาติ เดินทางเข้ามาในจังหวัดพังงา ห้าแสนสี่หมื่นหกพัน คน เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว สี่สิบเอ็ดจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างรายได้หมุนเวียนจากการท่องเที่ยวกว่า สองพันหกร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว คิดเป็น เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ แยกเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทย เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว ศูนย์จุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน คน สร้างรายได้ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสามจุดหนึ่งเก้า ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วประมาณ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ล้านบาท อัตราเข้าพักโรงแรมเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบสองจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วร้อยละ สิบเก้าจุดหนึ่งแปด ขณะที่ในช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนหรือช่วงกรีนซีซั่นของจังหวัดพังงา พบว่าการท่องเที่ยวแนวผจญภัย ล่องแก่งและนั่งช้าง ที่บ้านสองแพรก ตำบลสองแพรก อำเภอเมืองพังงา ซึ่งเป็นจุดท่องเที่ยวแนวธรรมชาติและการผจญภัย มีความคึกคักมากขึ้น โดยมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ทั้งที่เดินทางจากพื้นที่จังหวัดภูเก็ต จังหวัดกระบี่ และนักท่องเที่ยวจากกลุ่มประเทศตะวันออกกลาง เช่น คูเวต และนักท่องเที่ยวอินเดียมาทำกิจกรรมแบบผจญภัยด้วยการนั่งแพยางล่องแก่งในคลองสองแพรกกันจำนวนมาก ถือเป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชน วินีนาถสุรกำแหง ศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน